สวัสดีครับครูทินะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับที่ติดตามช่องแอโรบิคครูทินะครับไม่ได้ลงคลิปมาเป็นระยะระยะเวลาพอประมาณนะครับวันนี้ผมมี คลิปแอโรบิกแบบระดับไม่ยากนะครับมาฝากสักหนึ่งบล็อกนะครับยังไงก็ลองเต้นตามดูนะครับโอเคไปกันเลยนะครับ สบายๆนะครับวันนี้ไม่ต้องตัดต่อนะครับไปกันเลย ขอถอดหน้ากากดีกว่า โอเคครับ marching เท้าขวา marching ไว้ครับ basic ไว้นะครับ four three two mambo วันนี้เราจะไปกันเลยนะครับอาจจะไม่ได้ warm up มากนะครับ mambo basic ครับ โอเคครับ step kick ก้าวเตะแล้วถอยหลังนะครับ step kick โอเคอยู่เนาะสบายๆครับ step kick โอเคครับ step kick cross kick marching ไว้ ก้าวซ้าย kick cross แล้ว kick relax หัวเข่าครับ โอเคนะ ขออีกสี่รอบครับ kick cross kick ไปต่อครับซ้ายเตะขวา go ขวาเตะซ้าย อีกรอบครับ โอเคกลับมา mambo basic ครับ basic ไว้ พร้อมครับ relax แขน relax ลำตัว โอเค step kick cross kick march ขออีกสามรอบครับ อีกสองรอบ one more โอเค mambo พร้อมครับ step kick cross kick kick cross and kick ขออีกรอบครับ อ่า mambo พร้อมครับ step kick cross kick สบายสบายเนาะก้าวซ้ายเตะขวาต่อเนื่องไว้นะครับ mambo พร้อมครับ step kick cross kick ต่อเนื่องต่อเนื่องอีกหนึ่งรอบ โอเคครับ step touch พร้อมนะครับเหลืออย่างละครั้ง one mambo step kick cross kick step touch ไว้โฮ ออกอีกท่านึงนะ mambo ซ้ายก้าวซ้ายเตะขวา เยี่ยมมากครับ mambo ขวา ก้าวขวาเตะซ้าย march hold ไว้ mambo ซ้าย step kick cross kick โอเคเก็บไว้ก่อนครับ lock back basic ย่ำเท้าแปดจังหวะนะครับ บิดสะโพก ขออีกหนึ่งครั้งครับไปง่ายๆโอเค step touch ครับ step touch basic ครับ basic ไว้ four three two rock back ห้าหกย่ำย่ำย่ำเท้าสบายๆครับ เบรกไว้โอ โอเคนะครับสี่สามสอง rock back อีกรอบครับ โอเค step touch พร้อมครับ double knee step touch ด้านซ้าย เดี๋ยวเรามา rock back ซ้ายกันนะครับ rock back ซ้าย มาอีกรอบครับซ้ายขวาขวาซ้าย left โอเคครับพร้อม rock back อีกหนึ่งรอบ step touch เลยครับอ่า โอเคครับ leg curl จำท่า leg ได้ไหม Mambo step kick cross kick rock back เลย โอเคเบรกไว้ก่อน step touch ครับ ได้นะครับเท้าขวา one mambo step kick cross kick and rock back ห้าหก break hold ยอดเยี่ยมครับขออีกสองรอบนะ one mambo ซ้าย kick relax หัวเข่านะครับแล้ววาง rock back นิ่มๆห้าหกเจ็ดแปดโฮไว้ ขออีกรอบครับ พร้อมนะ Mambo ก้าวขวาเตะซ้าย วาง rock back ใครหมุนได้นะครับ turn ไปด้านหลัง step touch ลองดูนะครับใครหมุนได้ อ่าขออีกเที่ยวขออีกเที่ยว Mambo kick rock back ลงน้ำหนักให้นิ่ม turn back นะครับแล้วโฮไว้ โอเคนะครับวันนี้เราจะไม่หมุนเยอะนะฮะลองดูถ้าหมุนได้ก็หมุนไปเลยนะครับโฮไว้ก่อน โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับท่าต่อไป grapevine ก้าวไขว้ก้าวแตะ Grapevine basic ครับ ขออีกรอบหนึ่ง Leg curl basic ครับ Leg curl basic ครับ Leg curl basic ครับสี่สามสอง grapevine ขออีกรอบหนึ่ง ยืดอกไว้ครับ Leg curl basic ครับ Leg curl basic ไว้ Leg curl basic ไว้ four three two grapevine สบายสบาย Leg curl ดึงแขนมาด้วย Grapevine Leg curl ง่ายไหมโอเคครับ Grapevine two single leg curl โฮไว้ครับ Grapevine single leg curl เบรกไว้ครับ ขออีกสองรอบง่ายๆเลยฮะก้าวไขว้ก้าว tap ยก ยก ได้นะครับ Grapevine ก้าวไขว้ก้าว tap โอเค เก็บไว้ก่อน step knee basic ครับ basic ก้าวยกย่ำย่ำก้าวยกย่ำย่ำขออีกรอบครับ Single leg curl พับขาสูงสูงโอเคครับ step knee ก้าวยกมามายืดอกหลังตรงไหมครับ Single leg curl ง่ายเนาะพร้อมสี่สามสอง step knee step knee ขออีกรอบครับ Single leg curl โอเคครับค่อยๆตัดลงมาครับ step knee leg curl สี่สามสอง step knee โอเค leg curl ไปต่อครับก้าวยกย่ำย่ำเหนื่อยนิดหน่อยไม่เหนื่อยมาก ขออีกทีนะครับ step knee single leg curl โอเคครับ step touch เดี๋ยว step knee ครึ่งเดียวพอนะครับพร้อมนะโอเคนะครับ one step knee single leg curl เบรกไว้ก่อนสี่สามสอง step knee ก้าวยก ยกหนึ่งยกสองเบรกไว้ step knee leg curl เบรกสี่สามสอง step knee leg curl โอเคโฮไว้ครับ Grapevine พร้อมจำได้นะ Grapevine single leg curl step knee up leg curl สองแล้วเบรกออกด้านเดิมนะครับอ่าไปทีละฝั่งนะครับ Grapevine leg curl step knee leg curl อีกทีนึงแล้วเบรก hold ได้นะครับยังคงอยู่ด้านเดิม Grapevine single leg curl step knee up single leg curl โอเค เดี๋ยวรอบนี้เรามาหมุนกันดูนะครับเอา leg curl turn นะค่อยหมุน Grapevine single leg curl turn back แล้ว step knee หน้าหลัง leg curl สองทีอ่าได้ไหมอีกรอบหนึ่งสี่สามสอง Grapevine leg curl turn ไปด้านหลังแล้วก้าว knee เบรก เปลี่ยนฝั่ง โอเค พร้อมครับ double knee step touch ไปก่อนครับ อ่าลองดูนะครับ ไม่หมุนก็ได้ ใครหมุนได้นะครับ leg curl turn back ไปด้านหลังนะครับ step knee ด้วยนะ พร้อม grapevine เอาแบบไม่หมุนก่อน step knee leg curl สองเบรกไว้ก่อน ไม่งงนะฮะ ไปต่อ four three two grapevine leg curl step knee leg curl สองเบรกก่อน โอเค รอบนี้ลอง turn ดูนะครับ พร้อมพร้อม grapevine leg curl turn back วางปุ๊บ step knee ตามมือเลยครับ leg curl อีกที แล้วเบรก ได้ยัง อีกเที่ยวสี่สามสอง grapevine leg curl turn step knee ตามมือเลยครับ หมุนมา แล้วเบรก โอเค จำท่าแรกได้ไหม From the top mambo go kick cross kick lock back อ่า grapevine single leg curl step knee แล้ว leg curl อีกทีโอ้ยอดเยี่ยมครับ โอเค ขาขวา พร้อม step touch basic ครับ step touch basic ครับสี่สามสอง one mambo step kick cross kick วางนิ่มๆ lock back grapevine single leg curl แล้ว step knee single leg curl อีกทีโฮโอเค ได้แล้วใช่ไหมฮะ ไปกันต่อเลย one mambo step kick cross kick lock back โอเค turn ได้ grapevine leg curl turn step knee turn แล้วมาอีกทีนึงเบรกเยี่ยมมากครับ ได้ยัง <laughs> Mambo step kick lock back turn back ได้ grapevine leg curl มาแล้ว แล้ว step knee อีกทีครับ อ่า ไปกันต่อ four three two mambo step kick lock back หมุนได้นะ grapevine leg curl turn back เพื่อความอร่อย หมุนได้ใครไหวนะฮะลองดูนะครับ อ่า สองข้าง ต่อเนื่องพร้อม one mambo kick lock back ฟังจังหวะด้วย grapevine leg curl knee leg curl mambo ซ้าย step kick lock back Grapevine leg curl step knee จำได้นะครับ แล้วโอเค เยี่ยมมากครับ อ่าเชื่อว่าตอนนี้ได้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเต้นต่อเนื่องดูนะครับสักสองรอบ พร้อมหรือยัง โอเค one mambo kick lock back ลงให้นิ่ม turn ได้ grapevine leg curl turn ได้ นี่ โอเค mambo kick lock back grapevine single leg curl step knee single leg curl อีกทีต่อมาเร็ว lock back โอเคครับ grapevine leg curl turn หน่อย นี่ leg curl อีกที mambo step kick cross and kick lock back นุ่มๆ turn ได้ครับ โอเค leg curl turn อีกที นี่ leg curl อีกทีขออีกชุดเดียวครับ go มา lock back turn leg wide turn back นี่ สุดท้ายแล้วนะ one more สุดท้ายนะครับ จบแล้ว lock back turn ครับ leg wide leg curl turn ได้ นี่ โอเค โอเคครับโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงก่อน เหนื่อยไหม เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะเต้นกันได้นะครับ ก็เป็นบล็อกสั้นๆนะครับ ยังไงก็พอได้เหงื่อนะครับ หรือว่าท่านใดที่อ่าอาจจะเป็นคุณครูผู้สอนนะฮะ ผมไม่ห่วงบล็อกนะฮะ เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวอ่ายังไงพยายามทำคลิปนะครับ มาลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง แอโรบิคครูทิด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ยังไม่ไปไหนนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย